ครับ
สวัสดีครับผมโฟร์วินมาตราบัณฑิตครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็เกือบเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์เจริญทรัพย์
ใครอยู่ที่เดิมที่ปทุมเรานี่เองมีใครเป็นผู้ปกครองไฟต์นี้
ครับ ครับ ก็มีพี่ๆน้องๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ก็21ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วครับ
สูง 170
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
55
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอจิ๊กซอว์นะ
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ยังเลย อันนี้ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยจิ๊กซอว์ยัง
ครับ ก็ดูครับ
เขามวยสไตล์
มวยบูครับ
วันนี้มาเจอจิ๊กซอว์วางเกมวางแผนไงดี
ครับ ครับก็เรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธเข้าไปเดียว ล่าสุดเราก็ต่อยไว้ที่นี่เลยวันนั้นต่อยกับ
ต่อยที่ราชดำเนิน ต่อยกับสิงห์ดำครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้ครับ
พ่ายไปคะแนนไปเนาะวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
112ครับ
ก็อ๋อวันนี้ต่อย113เมื่อเช้ามาเวทน้ำหนักนี้เกินหรือขาด
พอดีครับ
มาพอดีผ่านเรียบร้อยแล้ว ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ
เอาชนะกับใครนะ คุมมากี่กิโล
ก็4 โลครับ
ต่อยมวยไทยของเราหลัก
60-70ครับ
คนจังหวัด
ปทุมครับ
เด็กปทุมเลยอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับไฟต์นี้
พร้อมเอาชนะนะอ่ะวันนี้ขอน้องโชคดีขอบคุณมากครับ